วัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวป่า นี่ห่อข้าวของเฮา ส้มผักจ้า ปลาร้าบองพี่น้อง ต้มยำปลา กินข้าวป่าเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวของเฮา มื้อนี้ก็เดินทางมา ศรีสะเกษพี่น้อง อาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเด้อพี่น้อง ส้มผัก โอ้ยปลาแดกบองพี่น้องปลาแดกบองปลาแดกบองปลาร้าบองนั่นแหละจ้า ต้มยำ ต้มยำปลา พี่น้องต้มยำปลา ห่อมาจากบ้านพี่น้องที่ได้ประหยัดเงิน แล้วก็ อาหารถูกใจน้ำพี่น้อง ของหวานของเฮาก็คือกล้วยน้ำว้า ซ้อนคนละอัน กับคุณสา มาสองคนก็ใส่ซ้อนสองอันพี่น้อง กินข้าวป่าเด้อพี่น้อง ก็สิว่ากินข้าวป่าเตบริเวณข้างๆโรงพยาบาลก็เป็นป่าเนาะป่าสาธารณประโยชน์ของเพิ่นนั่นแหละ กินข้าวป่าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้คือโรงพยาบาลพี่น้อง โรงพยาบาลเมืองจันทน์ อยู่ในไอ อยู่ในเขตเอ่อศรีสะเกษเนาะ เป็นป่าป่าสาธารณประโยชน์ข้างโรงพยาบาลพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวป่านำกันเด้อม่วนม่วน มีแต่ของแซ่บๆเห็นปะ นี่ ปลาร้าบองบ่ทันได้แกะ <coughs> บ่ทันได้แกะพี่น้องเอาใส่ถุงมาเอาใส่ถุงมาสิย้านมันได้ ดูดกลิ่นรถเนาะ พอเปิดแอร์ย้านไอ้มันมันมีกลิ่นก็เลยเอาใส่ถุงไว้ ผักดองก็ต้มยำ ข้าวเหนียวแซ่บๆ กระติกน้ำพร้อมเด้อพี่น้องอุปกรณ์กินข้าวป่าของเฮา เตรียมมาจากบ้านแหละพี่น้องบ่ได้ซื้อเฮ็ด อัน ซื้อมาเฮ็ดเอาดีกว่า เพราะว่ามันสิถูก ถูกใจกว่าอันนั้นกว่าเราซื้อเนาะ คันเราซื้อแล้วมัน บางเทื่อก็มันบ่ถูกใจเจ้าของบ่ถูกปากเจ้าของ เค็มมั่งเปรี้ยวมั่งอิหยังซี้เนาะ แล้วแต่คนกินเนาะพี่น้อง รสชาติของของแต่ละคนบ่คือกัน ไอ้อนุชิตกินกับสามีนี่ต้มยำสิบ่เปรี้ยวปานใดเด้อพี่น้อง ส้มผักคือกัน โอ้ ผักกะเดาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผักกะเดาอยู่สูงสูงพู้น สะเดา กำลังบาน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สิกินข้าวแล้วพี่น้อง ปลาร้าบอง ปลาร้าบอง